พี่บอยเดินเลยยังไง ไป เดินแข่งพี่บอยเร็วเดินแข่งพี่บอย จะตก
จับดีๆจับดีๆอย่าพึ่ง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 นะ สวัสดีค่ะด้วยนะสวัสดีค่ะสวยๆนะคะ ไปกว้านเขาหอดที่หลัง
ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะแม่หรือยัง สวัสดีค่ะแม่หรือยังจ้า
ทำไงก่อน
เอากราบกราบ
ทำไงก่อน
โอ้โห
โอเคโอเค
อ้าวอีกแล้ว
สวัสดีค่ะพ่อก่อน สวัสดีจ้าพ่อก่อนโอเคค่ะ สวัสดีจ้าพ่อก่อน สวัสดีจ้าพ่อยัง
แม่มาวิ่งล้มไปโดนทางเลยนู่น
ใครวิ่งใครวิ่ง
พี่ตุ้มนู่น
น้องเพชรล้มแล้วพลอยเป็นแผลเลยเหรอ
ใครเป็นแผลเอ้ย
อ๋อ แล้วใครทำเนี่ย ใครทำพลอย พลอยทำตัวเองเหรอลูก
พ่อทำ
เอ้า
เอาพ่อไปทำเนี่ยพ่อไม่ได้อยู่ด้วย ฮะ
พ่อทำ
ใครทำ
แม่ร้องไห้
แม่ร้องไห้
แม่ร้องไห้เหรอ
มาพ่อเป่าให้มา
ให้พ่อเป่าสิ
ไหนยกขึ้น โอม
<laughs>
ไหนของหนูอยู่ไหนแผลหนูอยู่ไหนไม่มี <laughs> โอมเพียง คิดถึงไหม
เกิน
คิดถึงไหม คิดถึงไหมโอ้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 
จังเลย
น้องเบสน้องพลอยตอบชัดๆหน่อยคิดถึงไหม
ตัดชุกห้องไฟ
คิดถึงค่ะ
ห้องไฟไทย
ห้องพลอยเพชร มาเร็ว
ที่ไหน
ไม่ไปพ่อจะจัดของก่อนเนี่ย มาห้องแม่นี่มา
เนี่ย
มาจัดของช่วยกันนี่มาเลย
ห้องไฟนะ
เออรู้อยู่
อย่ามาห้องแม่ก่อน มาห้องแม่ก่อน มาห้องแม่ก่อนไม่มีคนอยู่นั่นน่ะยังไงเพชรก็อยู่ในห้องแม่เห็นไหม
ข้างใน
หอมไหม
หอม
หอมไหม
ไม่หอมไหม
หอม
หอมจังพ่อ
หอม
ขอบคุณของฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณปันปุริ
ของขวัญขึ้นบ้านใหม่
นี่ไง
ของใครเนาะนี่เนาะ
ของพี่แล้วลงในบัญชีไว้อยู่ ปันปุริหอมมากเลย
จ๋า
เราตรงนี้นะ
โอเคหนึ่งช่อง
ปันปุริสาย <laughs> ใครปุริสายยกมือขึ้น ใครปุริสาย ใครปุริสายยกมือขึ้น
อืม
แล้วคือคาบี
อะไรนะ
ดูทาบี
ดูซอมบี้
ดูทาบี
ตีก้นแม่
คืออยากติดไฟ
ตีก้น เอ้า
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 เอ้า จีพลอยเลย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน
จุบยังจุบยัง
จุ๊บก้นแม่อ่ะจุ๊บไปจุ๊บ
ว้าย
เออจุ๊บ